สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องโรครากำมะหยี่ในมะม่วงนะครับซึ่งเป็นโรคเชื้อราชนิดหนึ่งที่ พี่น้องเกษตรกรสวนมะม่วงเนี่ยอาจจะประสบปัญหาโรคพวกนี้นะครับ มาดูวิธีการป้องกันกำจัดโรคพวกนี้กันบ้างว่าเขาทำยังไงนะครับ มาดูสาเหตุของโรครากำมะหยี่กันบ้างนะครับเกิดจากสาเหตุอะไร โรครากำมะหยี่เนี่ยเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งชื่อว่าสเตปโตบาซิเดียมนะครับเชื้อราพวกนี้เนี่ยมันจะเกาะตาม กิ่งมะม่วงตามภาพที่เห็นนะครับ สภาพที่เกิดเหมาะสมกับโรครากำมะหยี่พวกนี้เป็นยังไง โรครากำมะหยี่เนี่ยส่วนมากเกิดขึ้นได้ทั้งที่มีความชื้นสูงและก็ทึบนะครับ ถ้าเป็นสภาพแบบนี้เช่น 1 มะม่วงเนี่ยไม่ตัดแต่งทรงพุ่มเนี่ยทึบแน่นอนนะครับแล้วก็ในช่วงฤดูฝนมันมีความชื้นสูงอยู่แล้วนะครับถ้าทรงพุ่มทึบเนี่ยราพวกนี้เนี่ยจะเกิดได้ง่ายมากนะครับ แล้วลักษณะอาการของโรคกำมะหยี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอาการของโรคกำมะหยี่เนี่ยก็คือ โดยทั่วไปในปีในมะม่วงกับลิ้นจี่เนี่ยพบบ่อยอย่างอื่นมันก็เป็นนะครับแต่ว่ามะม่วงลิ้นจี่เนี่ยพบบ่อยนะครับ โดยมันจะมีเส้นใยสีขาวหรือสีน้ำตาลหรือบางครั้งก็เป็นสีน้ำชมพูปนน้ำตาลอ่อนๆคล้ายๆกำมะหยี่เนี่ยปกคลุมอยู่รอบบริเวณรอบกิ่งในช่วงสั้นๆนะครับ แต่มันแปลกอย่างหนึ่งเวลาเข้าไปตรวจดูเนี่ยนะครับ ภายใต้พวกรากำมะหยี่เนี่ยมันจะมีเพลี้ยหอยอยู่นะครับเพลี้ยหอยมันจะดูด น้ำเลี้ยงจากต้นมะม่วงของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็มาถ่ายมวลหวานออกมาเชื้อราพวกกำมะหยี่พวกนี้นะครับสเตปโตบาซิเดียมพวกนี้เนี่ยมันจะ ทำตัวเนี่ยปกคลุมเพลี้ยหอยไว้อีกครั้งหนึ่งซึ่งเราดูไม่ดีเนี่ยเราจะอาจจะไม่เห็นเพลี้ยหอยก็ได้นะครับเพลี้ยหอยมันถูกเชื้อราพวกนี้เนี่ยปกคลุมไว้อยู่นะครับเพื่อป้องกันตัวเพลี้ยหอยเนี่ยจากพวกตัวห้ำตัวเบียนที่จะมากินเพลี้ยหอยแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ มันเติบโตมากขึ้นอาหารไม่เพียงพอต่อมันเนี่ยตัวพวกรากำมะหยี่พวกนี้สเตปโตบาซิเดียมเนี่ยมันก็จะดูดกินเพลี้ยหอยเพลี้ยหอยก็จะตายไปด้วยนะครับบางครั้งก็จะมองว่าเพลี้ยหอยกับเชื้อราสเตปโตบาซิเดียมเนี่ยพวกนี้นะครับอาศัยซึ่งกันและกันก็ในช่วงแรกแค่นั้นแต่ถ้ามัน อาหารมันไม่พอนะครับมันก็จะกินพวกเพลี้ยหอยไปด้วยนะครับ เชื้อราพวกนี้นะครับสภาพที่พบก็คือทรงสภาพที่แน่นทึบและมีความชื้นสูงโดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนนะครับถ้ามันเป็นมากๆทำให้กิ่งแห้งตายได้ก็มีนะครับ มาดูการแพร่ระบาดของ โรครากำมะหยี่กันบ้างแพร่ระบาดในช่วงไหน มาดูการแพร่ระบาดกันบ้างนะครับแพร่ระบาดในช่วงที่มีความชื้นสูงก็คือช่วงหน้าฝนเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ต้นมะม่วงเนี่ยถ้าช่วงหน้าฝนไม่ได้ตัดแต่งกิ่งมันแน่นทึบเนี่ยโรคพวกนี้ก็จะเป็นได้ง่ายนะครับ เรามาดูวิธีการป้องกันกำจัดพวกโรครากำมะหยี่กันบ้างเขาทำยังไงนะครับ อย่างแรกก็คือถ้าจะแนะนำนะครับก็คือพวกน้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้มีติดอยู่ในสวนเกือบทุกท่านอยู่แล้วนะครับ น้ำส้มควันไม้เนี่ยเราก็ใช้น้ำส้มควันไม้1ลิตรผสมกับน้ำเปล่า200ลิตรนะครับพ่นทุกๆ 7-15 วันพวกนี้เนี่ย กำจัดเชื้อราโรคพืชได้ทุกชนิดนะครับ ขับไล่แมลงได้ด้วย สร้างภูมิคุ้มกันให้ด้วยและกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นคุณสมบัติที่ดีของน้ำส้มควันไม้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของน้ำส้มควันไม้ที่มีจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับซึ่งถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดมีติดในสวนไว้ก็จะเป็นการดีนะครับการป้องกันกำจัดพวกโรครากำมะหยี่เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นในลักษณะทรงพุ่มเขาก็แนะนำหนึ่ง ให้ตัดแต่งทรงพุ่มให้โปร่งนะครับถ้าเป็นเชิงการค้านี่จะตัดอยู่แล้วแต่ถ้า มันเป็นมากๆเนี่ยถ้าไม่ทำเชิงการค้าถ้าอยากได้กินผลพวกนี้นะครับก็ตัดแต่งกิ่งไว้ก็จะดีนะครับปีละ1ครั้ง 2ให้ตัดส่วนที่พบโรคไปเผาทำลายทิ้งนะครับหรือขูดเอาส่วนที่เป็นโรครากำมะหยี่ออกนะครับแล้วพ่นพวกปิโตรเลียมออยล์สเปรย์หรือ white oil เพื่อกำจัดพวกเพลี้ยหอยเพราะว่า ถ้าพี่น้องเกษตรกรดูดีๆนะครับถ้ามีโรครากำมะหยี่อยู่เนี่ยถ้าขูดดูเนี่ยมันจะมีเพลี้ยหอยอยู่ด้านใต้เพราะเพลี้ยหอยมันถ่ายมูลหวานออกมาใช่ไหมครับพวกรากำมะหยี่ก็จะไปกินน้ำหวาน ถ้าเพลี้ยหอยไม่ถ่ายเมื่อใดมันก็จะกินเพลี้ยหอยแทนนะครับนี่เป็นลักษณะการป้องกันกำจัดพวกโรครากำมะหยี่นะครับ แล้วสารเคมีตัวไหนที่เขาแนะนำนะครับ สารเคมีเนี่ยก็จะแนะนำพวกสาร white oil ที่ผมกล่าวมาเป็นชื่อสามัญนะครับมันจะมีอยู่หลายยี่ห้อมากนะครับ white oil เนี่ยไม่ได้กำจัดพวกรากำมะหยี่ ถ้าดีที่สุดก็คือพวกน้ำส้มควันไม้ที่ผมแนะนำมานะครับตามข้อมูลที่ผมอ่านเจอนะครับแต่ถ้าเป็นพวก white oil เนี่ยไม่ได้กำจัดรากำมะหยี่แต่กำจัดพวกเพลี้ยหอยแต่ถ้าจะฉีด white oil เนี่ยก็ควร ฉีดเขาเรียกอะไร ขูดพวกรากำมะหยี่ออกนิดหน่อยเพราะว่าถ้า white oil เนี่ยมันอาจจะไม่ถูกตัวเพลี้ยหอยนะครับเพราะว่าถ้ามันมีเชื้อราป้องกันอยู่นะครับอันนี้เป็นการป้องกันกำจัดพวกเพลี้ยหอยโดยการใช้ white oil นะครับ ครับนี่ก็เป็นเกี่ยวกับโรครากำมะหยี่ในมะม่วงพร้อมทั้งวิธีการป้องกันกำจัดซึ่งโรครากำมะหยี่นะมันก็แปลกอีกอย่างนึงนะครับ ตัวมันเองเนี่ยอาศัยซึ่งพึ่งพาซึ่งกันและกันกับเพลี้ยหอยนะครับเพลี้ยหอยดูดนั่นเองต้นมะม่วงแล้วก็ถ่ายมูลหวาน เชื้อราพวกนี้ก็ไปกินแต่ถ้าเมื่อใดที่เพลี้ยหอยไม่ถ่ายมูลหวานหมดประโยชน์กับมันแล้วมันก็กินเพลี้ยหอยแทนด้วยเช่นเดียวกันนะครับครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ปฏิบัติให้มากทำให้มากและสิ้นสงสัยความสงสัยไม่มีวันสิ้นไปได้ด้วยการคิดด้วยทฤษฎีหลวงพ่อชาสุภัทโทสุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ